สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับแฟนบอลเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารที่น่าสนใจ หากอยากสนุกตื่นเต้น เร้าใจ สามารถแอดไลน์ได้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ
วิเคราะห์บอล ลีกเอิงฝรั่งเศส ปารีสแซงต์แชร์แมงปะทะแกลร์กมงต์ฟุตณสนามปาร์คเดอแพรงเวลา ยี่สิบสองนาฬิกา เปแอสเชต่อ หนึ่งจุดห้า สภาพทีมของเปแอสเชวันนี้พวกเขาน่าจะขาด สาม ซุปตาประจำทีมอย่างเนย์มาร์ เลโอเนลเมสซี่ และเอ็มบัปเป้ แนวรุกน่าจะใช้บริการมาโรอิคาดี้ลงล่าตะข่ายแทน ส่วนแกลร์กมงต์ฟุตสภาพทีมวันนี้ยังคงใช้บริการโมฮัมเหม็ดบาโยยืนค้ำเป็นตัวทีเด็ดในแนวรุกเช่นเดิม โดยมีซาริสซาเมตและเอลซาบาราฮานีคอยสนับสนุนทำเกมอยู่ด้านหลัง เจ้าถิ่นเปแอสเชออกสตาร์ทฤดูกาลนี้สี่นัดเก็บชัยชนะรวด ล่าสุดพวกเขาก็เพิ่งบุกเอาไปชนะแรงมา สองศูนย์ ส่วนทีมเยือนฟอร์มสี่นัดแรกในฤดูกาลนี้ก็ยอดเยี่ยมเหมือนกัน ชนะสองเสมอสอง ล่าสุดเปิดบ้านเสมอกับเม็ดมา สองสอง ราคาเปิดออกมาเปแอสเชต่อ หนึ่งจุดห้า แม้จะขาดตัวหลักๆไปเยอะสำหรับเจ้าถิ่น แต่รวมๆแล้วพวกเขาก็ยังเหนือกว่าทีมน้องใหม่อย่างแกลมองฟุตอยู่ดี แม้ว่าทีมเยือนจะยังไม่แพ้ไกล แต่วันนี้มาเยือนปาร์คเดอะแพงเชื่อว่ามีสั่นๆแน่นอน กัดฟันต่อเปแอสเชดีกว่า ดูแล้วลุ้นสบาย ฟันธงต่อเปแอสเช สกอร์ที่คาด สองศูนย์ หรือ สามหนึ่ง นูโน่ เมนเดส แบ็กซ้ายตัวใหม่ของปารีสแซงต์แชร์แมงยอมรับไม่เคยคิดฝันที่จะย้ายมาเล่นให้กับยอดทีมของฝรั่งเศส ฟูลแบ็กสปอร์ติ้งลิสบอนย้ายมาร่วมทีมในวันสุดท้ายของตลาดซื้อขาย หลังเปแอสเชยืมตัวมาจากสโมสรดังแห่งโปรตุเกส อย่างไรก็ตามเมนเดสเพิ่งเดินทางมาเปิดตัวกับสโมสรใหม่ในช่วงเวลาดังกล่าว เพราะแข้งวัย สิบเก้า ปีเดินทางไปช่วยทีมชาติโปรตุเกสในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก แน่นอนว่ามันเกิดขึ้นเร็วมาก ผมอยู่กับทีมชาติและได้รับสายว่ามีความเป็นไปได้ที่จะเซ็นสัญญากับเปแอสเช นั่นทำให้ผมมีความสุข ผมไม่เคยคิดถึงประสบการณ์ในการเดินทางเช่นนี้มาก่อน มันเร็วมาก แต่สำหรับนักฟุตบอลอาชีพแล้วต้องพร้อมเสมอ ไม่ว่าจะอะไรก็ตาม ยูเดียนดักสเลอร์กองกลางจากปารีสแซงต์แชร์แมงเผย มีหลากปัจจัยที่จะช่วยให้สโมสรเริ่มต้นฤดูกาลนี้ได้ดี เปแอสเชสร้างผลงานได้ดีในลีกเอิง สี่นัดรวดเก็บ สิบสอง แต้มเต็ม เกมต่อไปจะดวลกับทีมน้องใหม่อย่างแกลมองฟุตวันเสาร์นี้ ผมคิดว่ามีหลายเหตุผลนะ พวกเราไม่มีทางลืมได้เลยว่าฤดูกาลที่ผ่านมาเราเสียแต้มไปมากมายแค่ไหน มันเป็นเรื่องสำคัญสำหรับพวกเราในการเริ่มต้นให้ดี มันไม่ง่ายเสมอไป เพราะเรามีนักเตะใหม่เข้ามา และนี่เป็นการเตรียมตัวช่วงพรีซีซั่นหนแรกของเรากับโค้ชมาริซิโอ โปเชติโน เรามีความต้องการในการเอาชนะและการคว้าคะแนนมาครอง แม้ทิศทางการเล่นของพวกเรายังไม่สมบูรณ์ก็ตาม สิ่งสำคัญที่สุดคือการคว้าสามแต้มและทำเรื่องนั้นให้สำเร็จ เลอกิฟรายงานเซอร์คิโอรามอสยังไม่พร้อมลงสนามช่วยแปแชร์ในเกมลีกเอิงวันเสาร์นี้ กองหลังสเปนย้ายมาร่วมทีมแปแชร์แบบไม่มีค่าตัวหลังหมดสัญญากับเรอัลมาดริดแต่รามอสยังไม่มีโอกาสลงประเดิมสนามให้กับทีมดังของฝรั่งเศสเพราะมีอาการบาดเจ็บเล่นงาน เดิมทีมีการคาดหมายว่ารามอสน่าจะกลับมาช่วยแปแชร์หลังโปรแกรมทีมชาติแต่ล่าสุดเลกิฟเผยอาการของแข้งวัย สามสิบห้า ยังไม่ทุเลาและน่าจะพลาดลงสนามดวลกับแกลร์กมงต์ฟุตในวันเสาร์นี้ นอกจากนั้นสื่อดังฝรั่งเศสเผยต่อไปว่าอาการที่เกิดขึ้นน่าจะส่งผลยาวไปถึงเกมแชมเปี้ยนส์ลีกกลางสัปดาห์ที่แปแชร์จะต้องออกไปคลับบูธเช่นเดียวกัน ยังไม่ชัดเจนว่ารามอสจะลงสนามนัดแรกให้กับแปแชร์ได้ตอนไหนทีมแพทย์กำลังมองหาทางฟื้นฟูอาการที่น่องของแนวรับรายนี้อยู่ ลิวได้ส่งเรื่องเพื่อขอเลื่อนเกมลีกเอิงที่จะดวลกับรอริยงออกไปหนึ่งวันแต่ไม่เป็นผล ริวพยายามส่งเรื่องไปยังลีกเพื่อขอเลื่อนโปรแกรมลีกเอิงที่จะออกไปเยือนรอริยงวันศุกร์นี้เป็นวันเสาร์เนื่องจากตาหมีมีปัญหาเรื่องนักเตะในทีม จากนั้นเรกิประบุว่าลีกเอิงได้ปฏิเสธคำร้องขอของริว ทำให้โปรแกรมจะยังคงเดิม ปัญหาของริวคือการขาดหายไปของบรรดาแนวรุกเพราะก่อนหน้านี้ทิโมธีเวอากับซันทาน่าบอมบ้ามีการบาดเจ็บ นอกจากนั้นโจนาธานเดวิดก็เดินทางไปรับใช้ทีมชาติแคนาดา ทำให้เดินทางกลับถึงฝรั่งเศสในวันศุกร์ซึ่งไม่ทันลงสนาม ทางนี้โอลิเวียเลตองประธานของลีลยืนยันเองว่าได้ส่งเรื่องขอเลื่อนโปรแกรมไปยังลีกแต่ไม่เป็นผลเพราะติดการถ่ายทอดสด